โอ้ย ยามเบ็ดกบพี่น้องเอ้ย คือเป็นจังซี่ล่ะ โอ้สบายดีตอน
พอดีงามพอดีงาม
สองทุ่ม ยามเบ็ดกบผ่ากระเหลือมพอผา ใส่อยู่ป่าโบลังหนึ่งก็ มันจะได้ใส่ได้ ใส่อยู่ข้าง ข้างป่านี่แหละ บ่ถือ กระเดือนตาย ยามเบ็ดกบ ตามเคย บ่ถือวะ ฮะ โอ้ คือหล ยังบ่ถือก็ยังบ่แห้ง ทั้งบ่ถือทั้งบ่แห้ง ใส่ขางป่า ป่ากับป่าบ่มีครบดอก
ปลาหน้าหวานเนาะ
มันได้ข้างเฮาแถวนะ
ยังคิดเลย
โอ้ย ป่าหน้าหวานน่ะบ่อยากว่า ป่าเหลือม ตัวนี้แท้แล้วก็เอาไปบ่
มันหลอนได้ตัวมันหลอน
บ่ มันก็แล้วแหล้วนะ
ปลาหน้าหวานเขาแน่เลย
จะได้กิน เอาเลย หลุดแล้วขนาดนี้เนาะ
อืมหลุดแล้วนี่
นี่คือแล้วพี่น้อง สองตัว ตัวที่สองแล้ว เก็บไปมื้อนี้ยังรอบเดียวดอกเมื่อย บ่ถือ บ่หลอนสำลัง แต่ฝนนี่ถล่มหนักและก็ฟ้าเหลือม ฟ้าดังหึมมาละ กบกระเต้นอยู่ จักไฟใส่เขาใส่หรือบ่ได้ใส่เขาก็ลืม เรียบร้อยพูนหลังนะ ถึกแล้วให้แก้ป่า เต็ดแล้วเต็ดแล้วเต็ดแล้ว บ่ใหญ่ ช่องนี้ อยู่กลางเดินก็ถือคือหลังน่ะก็ถือคือกันนะสองหลังเรียนเลย
เรียบร้อยจ้ะ มันตัวที่
ปลา สองโตวะ
นี่จะมาทางนี้
เด้นี่นี่เรียบร้อยเลยอยู่พี่ เรียบร้อยอีกแล้ว อืม เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย จักใส่อยู่ใส่อีก เอออยู่นี่ลังนึงบ่ถือ ก็ถ่ายคลิปเนี่ยเด้อเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย หาอยู่หากินกัน ยังอยู่ไร จังได้ทั้งน่ะ จะคอยใส่ในใจข้อยก็ลืม ในห้องบ่ นี่สิทธิ์กันเทิง โอ้ มาไล่แต่กบเว้ยตัวเสียใหญ่ในเห็นเฮงมักไล่ ถึกแล้วโด นี่เนาะถึก ถึกอีกแล้วถึกอีกแล้ว มึงไผ่ของเฮาเลยตัวนี้เนาะ
เจ้า
แม่นน่ะ โอ้ยอี
เอาถือว่าถือเลยเนาะ
ถึกแล้วถึกแล้ว
แล้วถึกแล้ว
ตัวใหญ่เลย
ตัวงามสับ
อือหือ
โอ้โดนแหกได้นี่
ปูเห็ดวะ
จับ
หนักตัวใหญ่เนี่ยเนาะ มิดไซมอหลัง มันมันเห็ดของเจ้าอยู่บ่จักกระปูเห็ดบ่จัก หลังโก่งแห้งได้ กระปูดึงเลยนะ กระปูดึงกระปูดึงเอามันไว้
อยู่นอกหรืออยู่ใน
นี่นี่นี่
อะไรที่อยู่โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อืม
กบใหญ่กบใหญ่
กบใหญ่ โอ้โห
ได้แต่รุ่นนี่ก็
กบน้อยกบน้อย โอ้ย รุ่นใหญ่กันคันจะบตี เกิดแฮะ ดู คันจะบตี
เอาบ่ใช้นี่
เด้น่ะขาวๆน่ะ น่ะกระปูดึงแล้วบ่น่ะ นี่กระปูเฮ็ดของเฮาหมุนนี่ปุ้ย โอ้ย โอ้ยใครอยู่ยังถือกลังหนึ่ง ถือแล้วพี่น้องลัง เข้าป่าเขาอีกแล้ว ฮะ เออ ลมมาแล้วบ่ อืมถือเลยพี่น้อง ยังเห็ดหมอเด้จนใส่ออกแล้วโอ้ยกระปูแล้วโง่แล้วมาเห็ด มาหอดเทือนแล้วพี่น้องเอ้ยฝนก็จะตกอยู่ ฟ้าก็ ฟ้าก็ดังฟ้าก็เหลื่อม มาหอดเทือนแล้ว ฝนก็พอกระเทินนะซ้ำนี่แหละแจ๊ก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 อยู่ ตกกระป้อน ลิ้นค่อยๆ หอดเทือนแล้วมาเบิ่งกบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มานปานใด พอบ่มานก็มานอยู่พี่น้อง บ่มานก็พอได้กินอยู่เด้ ได้หลายเติบอยู่เด้หากมันบ่ตัวใหญ่ พี่อ้ายเราได้ตัวใหญ่ เฮาบ่ได้ตัวใหญ่แต่เฮาได้หลายโต เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องกบมันนี่ก็ค้างไว้อยู่นี่ล่ะ ไว้ใส่ห่อข้าวไว้นั่น โอ้กบก็ยังอยู่ โอ้เขียดอีโมก็ตายบ่ได้ปิ้งโอ้ยตายตัวบักใหญ่ๆอืม กบเหี่ยวเมื่อคืนโอ้เขียดอีโมตายบ่เลยตัวใหญ่ๆเอามา ถ้าแม่บ่ปิ้งเสานะโอ้ยเสียดายเด้ มันตัวใหญ่ๆ อืม เอาเบิ่งมาเทรวมกันอีกก่อน อืม ได้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว นี่ เบิดล่ะ เซลอยู่ กบน้อยนี่ก็ปล่อยไปเนี่ยมันตัวน้อยเอามาปล่อยโดยเฉพาะเลย ตัวใดมันน้อยเราบ่เอาเด้เอามาปล่อย ปล่อย ตัวใหญ่เอาไว้กิน เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าไปยามต่ออีกพี่น้องเอ้ยฟ้าเหลื่อมก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ให้ถ่ายจบซ้ำ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งไปลุ้นใหม่เนาะ